ขยายแล้วขายอย่างไรแล้วจะขายให้ยั่งยืน
เทียนศิริแสงแก้ว
มันจะต้องมีเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมมาด้วย นักศึกษาลองจับคู่นะครับมากี่คนเนี่ยแปดคนพอดีเนาะ
สายเอส
วันนี้พวกกลุ่มแปดคนพอดีเนาะจับคู่สองคนครับปรึกษากันครับว่า จะ มีคุณธรรมจริยธรรมเรื่องอย่างพ้องเนาะมีความสำคัญอย่างไรในการค้าขายเพื่อยั่งยืนโดยเฉพาะการขยายพันธุ์กล้วยของเรานะที่เราเรียนไปนะครับกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับเนื้อหาจะประกอบด้วยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ
สายเอส
นักศึกษาขึ้นไปก่อนเนอะเดี๋ยวครูอาจจะเพิ่งนำเสนอนะ บอกขอบข่ายเนื้อหามีเรื่องของความหมายและ เรื่องที่หนึ่งนะครับคุณธรรมจริยธรรมในการประกอบอาชีพตัวอย่างว่าด้วยเรื่องของความหมายคุณธรรมนะครับจริยธรรมแล้วก็จรรยาบรรณในการประกอบอาชีพนะครับ เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของค่านิยมเอาทำไมต้องเรียนถึงค่านิยมค่านิยมจะบอกว่า
ความรู้ต้องอ้าง
ลักษณะทัศนคติของสังคมตอนเนี้ย ทิศทางไปในทิศทางไหนเทคโนโลยีการทำการเกษตรมีค่านิยมก่อนผู้ที่จะทำเกษตรหรือค้าขายต้องมีค่านิยมเชิงไหนเนาะรวมไปถึงการ ใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรเป็นแนวโน้มของนวัตกรรมทางการเกษตรในอนาคตเนาะเขาก็จะนำเสนอเนื้อหาให้นักศึกษาได้เรียนนะครับเรื่องที่สามคือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพเขาก็จะเกริ่นถึงความหมายนิยามของเศรษฐกิจพอเพียงเล็กน้อยนะครับจากนั้นเรา จะนำเสนอเรื่องของการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการประกอบอาชีพซึ่งนักศึกษาเรียนไปแล้วเนาะเทอมแล้วนะครับเรียนเรื่องรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงไปหรือยัง เรียนแล้วเนาะเออเรียนแล้วสักง่ายก็ไปทำกิจกรรมหนึ่งนะครับมีการถอดองค์ความรู้ครับ กูจะยกตัวอย่างการถอดองค์ความรู้แล้วก็ให้ใบงานในการทำองค์ความรู้นะครับมาทักทายนะครับนักศึกษาแบ่งกลุ่มนักศึกษาให้นักศึกษาแลกเปลี่ยนกันครับเรื่องของ คุณธรรมและจริยธรรมในการค้ามีความสำคัญอย่างไรนักศึกษาก็กู้กันแลกเปลี่ยนกันนะครับให้ให้แลกเปลี่ยนกันจากนั้นครูก็สุ่มถามนะครับหรือให้ตัวแทนของสองคนนะ นำเสนอว่าเออมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับจากนั้นก็เริ่มนักเรียนทำแบบทดสอบครับแบบทดสอบก่อนเรียนเป็นปรนัยนะครับสี่ตัวเลือกสิบข้อนะครับจากนั้นก็ เริ่มกิจกรรมครับ mini lecture ครูก็จะอธิบายนะครับโดยใช้สไลด์เนาะ mini lecture ก็คืออธิบายสั้นๆนะครับประมาณสิบห้านาทีคร่าวๆนะครับ
ใส่เข้า เวลาอยู่ตังหลังหั้นเนาะ
ยกตัวอย่างเรื่องของความหมาย คุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ ยกตัวอย่างคุณธรรมแต่ละประเภทที่นักศึกษาดูนะครับ
กิจกรรมซาวห้าทีนี้ กิจกรรมการเรียน
จากนั้นก็ ทำกิจกรรมนะครับขั้นที่สี่คือ think pair แล้วก็แชร์เพื่อนักศึกษาดูครับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การขาด จริยธรรมในการทำธุรกิจ อาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับดีไอคอนนะครับหรือ Forex สาม ดี นะครับเอามาให้นักศึกษาดูหาคลิปสิบนาทีครับอันนี้เตรียมคลิปไปแล้วแต่ว่า บ่าวเรียนเป็นใจเวลามือเนาะนะครับนักศึกษาดูคลิปครับดูคลิปดูคลิปเสร็จนักศึกษาใช้ใช้กลุ่มเดิมนะครับจะพูดแล้วก็อภิปรายร่วมกันเนาะอภิปรายแล้วก็ นำเสนอนะครับอภิปรายว่าเอ๊ะจากคลิปน่ะมีผลกระทบอะไรขาดคุณธรรมจริยธรรมด้านไหนเนาะแล้วก็นำเสนอนะครับคุณครูก็ประเมินประเมินงานกลุ่มของนักเรียนนะครับชั่วโมงที่สองครับชั่วโมงที่สองคาบที่สอง กิจกรรมวิเคราะห์ปัญหาและผลกระทบผมลืมไปตะกี้ตัวตัวชี้ นะครับเอากิจกรรมไปก่อนนะครับกิจกรรมเรื่องของการวิเคราะห์สภาพปัญหาก็คือศึกษา case study ครับเพื่อนักศึกษาแบ่งกลุ่มใช้กลุ่มเดิมนะครับลองวิเคราะห์สถานการณ์การหลอกลวงลูกค้าการขายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็ให้นักศึกษาตอบคำถามว่ามีผลกระทบอย่างไรแล้วก็มีแนวทางการแก้ปัญหาอย่างไร ก็ทำนะครับจากนั้นทำแล้วเขียนในกระดาษ short note น้อยๆครับเขียนเขียนในโน้ตน้อยๆว่าประเด็นปัญหามีอย่างพ้องจากนั้นเอาไปติดไว้ครับ เอาไปติดไว้รอบๆห้องเราจะจัดกิจกรรม walk rally นะครับเตียวไปให้นักศึกษาแต่ละกลุ่มออกไปไปชอบ ความคิดเห็นของเพื่อนนะครับแล้วก็สรุปมาว่าเอออันไหนถูกใจอันไหนโดนใจเนาะแปะแขวนไว้ของแต่ละกลุ่มแล้วก็เอามาแชร์กันในกลุ่มครับ แชร์กันในกลุ่มจากนั้นในชั่วโมงนี้ก็จะปิดท้ายด้วยกันคือนักศึกษาสรุปครับแต่ละกลุ่มว่าอาจจะประเด็นที่ประทับใจถูกใจเนาะหรือตรงกับสภาพความเป็นจริงของเราหนึ่งเรื่องหนึ่งด้านนะครับแต่ละกลุ่มนำเสนอสรุปร่วมกันจบชั่วโมงที่สองครับ พักเข้าห้องน้ำเนาะกินน้ำกินท่าเนาะครับพูดจากกันสักกำ นะครับพักหายใจตรงนี้ครูก็เริ่มคอแห้งนะครับชั่วโมงที่สามครับเริ่มสร้างแนวทางการปฏิบัติ ที่เกี่ยวกับจริยธรรมในการค้าขายอันนี้จากกิจกรรม role play ครับแสดงบทบาทสมมุตินิดหน่อยนะครับว่าอาจจะเป็นบทสนทนาสั้นๆนะครับว่าเอ๊ะถ้าสถานการณ์การสถานการณ์ยังไงจะทำอย่างไรนะครับใช้เวลาประมาณสามสิบห้านาทีกลุ่มมีสองคนนะครับมีสี่กลุ่มเนาะพิจารณาเอาครับก็จะเอาอย่างข้องนะครับจากนั้นก็ แสดงบทบาทสมมุติอาจจะสุ่มนะครับตามเวลาที่มีนะครับสุ่มจากกิจกรรมจากนั้นก็มีกิจกรรมเรื่องของ Create Action อันนี้เป็นการประยุกต์หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราเรียนไปแล้วในภาคเรียนที่แล้วนะครับวิชาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะนะครับการถอดองค์ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การถอดองค์ความรู้สอง สาม สี่ สาม สี่นะครับแล้วก็ เรื่องของการขยายพันธุ์กล้วยเพื่อการค้าเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องนักศึกษาต้องวิเคราะห์ว่า ต้องใช้องค์ความรู้อะไรบ้างนะครับเงื่อนไขคุณธรรมจริยธรรมมีอะไรบ้างจากนั้นต้องวิเคราะห์เข้าหลักการพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในสี่มิตินะครับสังคมเศรษฐกิจ วัฒนธรรมและก็สิ่งแวดล้อมครบถ้วนกระบวนความสามชั่วโมงครับจากนั้นให้นักศึกษา ปีไปนะครับ ไป ดูแหล่งเรียนรู้นะครับที่สกรระดับอำเภอแม่แตงนะครับมีห้อง ศูนย์ขับเคลื่อนสรลอยู่นะครับนักศึกษาใช้เวลาสักสองชั่วโมงเนี่ยนะครับไปอ่านแผ่นป้ายถอดองค์ความรู้แล้วก็สรุปมาคือกรรมบันทึกลงในใบงานให้ครูกรรมนะครับ เสร็จสิ้นกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ให้หน่วยกิจกรรมนี้จำนวนห้าชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงในการควบคุมแล้วก็สองชั่วโมงในการทำกิจกรรมกรตนะครับ ตะกี้ข้ามไป <laughs> ตัวชี้วัดนะครับเรื่องนี้มีสาม แบ่งสาม part part ละชั่วโมงชั่วโมงละ ก็ตีตัวชี้วัดไปเลยนะครับไล่เรียงไปตามลำดับนะครับก็ ผู้เรียนอธิบายความหมายความสำคัญคุณธรรมจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับการค้าได้นะครับ แล้วก็ข้อสองประเมินสถานการณ์จริงวิเคราะห์ผลกระทบนะครับการขาดคุณธรรมและจริยธรรมและสุดท้ายก็คือนำเสนอแนวทางปฏิบัติที่จะใช้ หลักคุณธรรมจริยธรรมนะครับในการค้าขายได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีสามประเด็นหรือแยกประเด็นออกเป็นการสอนออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงละหนึ่งชั่วโมงครับผมโดยใช้กิจกรรม activity based learning นะครับใช้กิจกรรมเป็นฐานนะครับในการจัดกิจกรรมครับโดยคร่าวๆเต่าที่ <laughs> ทำมาก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับขอจบการนำเสนอครับผม
บุคลากรสำนักงานแต่ก็ทำได้ แล้วก็มีครูเอ็มคอยช่วย ทีนี้อย่างที่ครูเล่าอะค่ะ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำปกได้เลยค่ะ เอกสารประกอบการสอนเรื่องอะไรเรามีจรรยาบรรณกับการประกอบอาชีพค้าขายกับเกษตรกรว่ายังไงเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอพูดแบ่งสามข้อเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย พอเนื้อหามันเยอะ แล้วก็มีชั่วโมงสอนได้แค่ ได้แค่สามชั่วโมงครูกังวลว่าจะไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงเราจะไปดึงชั่วโมงมาได้ไหมหรือจะใช้วิธียังไง แต่พูดถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนต้องรู้ต้องทราบ อันนี้ดีมากเพราะเด็กจะชอบเรื่องบทบาทสมมติแต่เราต้องมีแบบประเมิน เมื่อเขามาได้ได้รับใบงานให้ทำ role play แล้ว เราจะต้องมีแบบประเมินการแสดง role play ของเขา เข้าใจตามประเด็นที่เรามอบหมายไหมแสดงได้ดีไหม แล้วก็สามารถจูงใจให้ผู้ผู้เรียนคนอื่นมีส่วนร่วมไหม แล้วขณะเดียวกันพอเขาแสดง role play เนี่ยเราต้องมี rubric ให้เพื่อนในห้องประเมิน ใช่ไหมครับประเมินเพื่อนนำเสนอบทบาทสมมติตรงนี้ด้วย แล้วก็ตัวกลุ่มกลุ่มต้องประเมินตัวเองว่าตัวเองแสดงได้ดีไหมอะไรต่างๆด้วยค่ะ มันต้องแนบ rubric ของแบบประเมินหรือแบบสังเกต พฤติกรรมการบทบาทสมมติด้วยเจ้า นะคะ ดีมากมีกิจกรรมคำว่า reflection หรือ reflective learning เราจะให้เด็กถอดบทเรียนที่เรียนอะถอดยังไง ให้เขียนบรรยายสามบรรทัด หรือเขียนเป็นข้อหรือวาดรูปประกอบ หรือทำ mind mapping เนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจครูก็ทำหมดเลยค่ะ เป็น mind mapping แต่ละคาบอาจารย์วราพรก็ทำเป็นประจำเลย แล้วเราก็จะรู้ว่าเด็กเด็กเนี่ยเข้าใจไหมเด็กถอดได้ไหม เราก็เอามาเชื่อมโยงในคาบต่อไปที่เราสอนนะคะแล้วก็เป็นชิ้นงานเด็กได้ด้วย ขั้นตอนสุดท้ายสรุปสรุปและ up ต่างๆนะคะ ครูให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนเนี่ยมันต้องแนบแบบทดสอบด้วยว่าคุณจะวัดยังไง แบบทดสอบตรงนี้เจ้า แล้วถอดองค์ความรู้เพื่ออะไรถอดระดับไหนยังไง อันสุดท้ายครูไปเลยนะเจ้าแบบบันทึกการเรียนรู้ของผู้เรียนนะเจ้า Tech Journal เนี่ย ระดับไหนยังไง เด็กจะเขียนบรรยายสามบรรทัดรูปภาพประกอบหรืออะไรยังไง นะคะคือเขียนให้ชัดเจนเลยค่ะแล้วก็อย่างที่ครูเล่าถ้าเราได้แค่สามชั่วโมงเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงอาจจะลดลดปริมาณลง